ทุเรียนน้ำหรือทุเรียนเทศเป็นพืชในวงเดียวกับน้อยหน่าและกระดังงา มีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกากลาง พบได้ในบางพื้นที่ทางภาคใต้ของไทย ดอกมีกลิ่นหอมในช่วงเช้าๆ ผลมีลักษณะคล้ายกับทุเรียน เปลือกสีเขียวและมีหนาม เนื้อสีขาว รสชาติหวานอมเปรี้ยว นิยมบริโภคเป็นผลไม้สด เช่นเดียวกับน้อยหน่า หรือนำไปแปรรูปเป็นเยลลี่ ผลไม้เชื่อมและไอศครีมข้อมูลทางโภชนาการระบุว่าผลไม้ชนิดนี้มีฤทธิ์ทางยา ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต น้ำตาลฟรุกโตส และวิตามินซี นอกจากนี้สถาบันมะเร็งแห่งชาติและองค์การอาหารและยาในสหรัฐอเมริกา ยังวิจัยพบว่าใบของทุเรียนน้ำมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ส่วนเมล็ดนั้นบริโภคไม่ได้เพราะมีพิษ มีคุณสมบัติช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืช และกำจัดเหาได้ไม้ผลชนิดนี้ยังไม่ค่อยรู้จักกันมากนัก กรมวิชาการเกษตรจึงเร่งปลูกและขยายพันธุ์ไว้ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี พร้อมทั้งส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูกกันเพิ่มขึ้น